รถกระบะขุมพลัง EV เมื่อไหร่จะมี เมื่อไหร่จะมา แล้วจะแรงพอสำหรับสายบรรทุกหรือเปล่า วันนี้ Tech Life พามาอัปเดตล่าสุด RADAR AUTO แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าใต้สังกัด Geely บริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีน เปิดตัวแบบ Pre-Sale รถกระบะไฟฟ้า 100% radar rd6 วิ่งได้ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แถมราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท radar rd6 มาพร้อมมิติตัวถังยาว 5.2 เมตร กว้าง 1.9 เมตร สูง 1.8 เมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3.1 เมตร ดีไซน์ภายนอก กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมเรียวยาวแบบปิดทึบ ตามสไตล์รถไฟฟ้า แถบไฟ LED พาดยาวตรงกลาง ขนาบด้วยชุดไฟส่องสว่างขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับด้านท้าย แถบไฟ LED พาดยาวเต็มฝาท้ายเชื่อมต่อไฟเบรก ที่ออกแบบเป็นรูปตัว X ภายในติดตั้งจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ 55 นิ้ว ทั้งนี้ radar rd6 ตั้งใจออกแบบพื้นที่เก็บสัมภาระเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งาน ที่เน้นขนอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ กิจกรรมแคมปิ้งที่กำลังได้รับความนิยมในคนรุ่นใหม่ ด้วยพื้นที่ความจุ 48 ลิตร ในห้องโดยสารด้านหลัง และ 1,200 ลิตร ที่ท้ายกระบะ โดยมีจุดจ่ายไฟ 6 กิโลวัตต์ Ultra High Power ไว้สำหรับอำนวยความสะดวกชาร์จไฟที่ท้ายรถอีกด้วย ขุมพลัง radar rd6 มากับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 200 กิโลวัตต์ 268 แรงม้า แบตเตอรี่ High Power 3 in 1 ที่เรียกว่า Ni 55 เป็นแบบ High Energy หรือให้พลังงานสูงด้วย ทำให้ RD6 ทำความเร็ว0ถึง100 กิโลเมตรได้ภายใน 6 วินาที และสามารถวิ่งได้ด้วยระยะทาง 610 กิโลเมตร รองรับการ Fast Charge 120 กิโลวัตต์ ซึ่งจะใช้เวลาชาร์จเพียง 15 นาที วิ่งไปได้อีก 120 กิโลเมตร เรียกได้ว่าสมรรถนะไม่น้อยหน้ารถสันดาป แถมระยะทางวิ่งได้ไกล กับราคาเริ่มต้น 969,000 บาท ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เชื่อว่าไม่นานเกินรอ เราคงได้เห็นรถกระบะขุมพลัง EV วิ่งในท้องถนนเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี